พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเข้าใจถึงจิตใจของคนไทยที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และการแบ่งปันพลังจิตอาสาพระราชทานจึงนำมาสู่การร่วมมือของทุกภาคส่วนเพื่อร่วมการก้าวผ่านสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ไปได้ด้วยดี นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่แผ่นดินไทยมีพระมหากษัตริย์และพระราชินีคู่บุญบารมีสายธารแห่งพระมหากรุณาธิคุณได้ดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพร้อมระบบสารสนเทศจำนวน สิบหก คันและรถต่อพ่วงชีวนิรภัยจำนวน หก คันเพื่อให้หน่วยงานองค์กรสาธารณสุขนำไปใช้เป็นห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่ในการเก็บตัวอย่างโรคโควิด สิบเก้า แก่ประชาชนในพื้นที่ต่างๆเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในระบบการเฝ้าระวังและการค้นหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เชิงรุก กับรถต่อพ่วงชีวนิรภัยซึ่งเป็นตู้สำหรับตรวจคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า สามารถลากพ่วงไปติดตั้งตามสถานที่ต่างๆโดยผู้เข้ารับการตรวจไม่จำเป็นต้องเดินทางไปยังโรงพยาบาล ถึงวันนี้รวมรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยที่ได้พระราชทานไปแล้วจำนวน ยี่สิบ คัน พระราชทานในครั้งนี้อีก สิบหก คัน รวมเป็น สามสิบหก คัน โดยที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังได้พระราชทานรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษจำนวน ห้า คัน รถเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัลจำนวน สอง คัน รวมทั้งรถต่อพ่วงชีวนิรภัยจำนวน หก คัน เพื่อปฏิบัติการเชิงรุกภาคสนามในการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่เป้าหมายมาอย่างต่อเนื่อง สายธารแห่งพระมหากรุณาธิคุณจึงเปรียบดั่งแสงประทีปส่องไทยได้มีกำลังใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า แม้จะยังไม่เห็นจุดสิ้นสุดของวิกฤตการแพร่ระบาดแต่ด้วยพระเมตตาและพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงมีต่อประสบกนิกรทุกหมู่เหล่า กองทัพบกโดยสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมแรงร่วมใจด้วยพลังจิตอาสา จัดตั้งศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบก เพื่ออำนวยความสะดวกให้บริการประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า
ศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบก เราจัดตั้งตามดำริของท่านผู้บัญชาการทหารบก ที่ท่านมีความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนนะครับ ให้คำปรึกษาทางการแพทย์นะครับ แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับ ที่โทรเข้ามา เรายังมีหน้าที่ในการสนับสนุนในเรื่องของยานพาหนะนะครับ ซึ่งหน่วยงานทางการแพทย์นะครับ ยานพาหนะเขาไม่เพียงพอ นะครับ กองทัพบกก็เลยเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการสนับสนุนทรัพยากรนะครับ ทั้งหมดที่มีอยู่นะครับ ในการช่วยเหลือประชาชน
ในขณะที่กรมกิจการพลเรือนทหารบก โดยโรงเรียนกิจการพลเรือนทหารบก เปิดหลักสูตรการพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพบก เพื่อสนับสนุนให้ข้าราชการและพลเรือน แลกเปลี่ยนความรู้ มุ่งมั่นกระทำความดี เป็นส่วนหนึ่งในการเสริมสร้างความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยพลังจิตอาสาพระราชทาน ชมรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพบก เกิดความร่วมมือร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกับศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบก
แนวทางของ ทั้งสองพระองค์ โดยรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบ ท่านทรง ได้ ให้เราได้มีความเป็นจิตอาสาต่อสังคม และช่วยเหลือสังคมเราเข้ามาเพื่อรับสายผู้ที่เดือดร้อน และผู้ที่ไม่มี วัดที่จะ ฌาปนกิจ เราก็เข้ามาช่วยประสานหน่วยต่างๆและมีเพื่อนสมาชิกที่ได้มาบริจาคสิ่งของเพื่อที่จะผ่านต่อไปให้กับผู้ที่เดือดร้อนโดยทางกองทัพบกที่ประสานให้เราช่วยเหลือแต่ละส่วนในท้องที่แต่ละที่
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินี ท่านเป็นพระองค์ที่ทรงทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึก จากเป็นตัวอย่างที่เรานึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของท่านที่มามาอาสาเป็นจิตอาสา ศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดทบยินดีค่ะที่จะให้การสนับสนุนผู้ที่มีปัญหาเรื่องแพร่แพร่เชื้อโควิดหรือไม่มีสถานที่ที่โรงพยาบาลหรือฉีดวัคซีนยินดีให้ให้คำปรึกษาค่ะ
ก็ได้มีส่วนร่วมในการเป็นจิตอาสาในครั้งนี้ แล้วเราได้มาให้ความรู้ในด้านวิชาชีพการแพทย์พยาบาลของเรากับผู้ที่มาติดต่อสอบถาม ที่ศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดของกองทัพบกในครั้งนี้ค่ะ ดิฉันมีความยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำงานและก็ได้ใช้ จิตวิญญาณของจิตอาสาได้มาทำงาน ในครั้งนี้ค่ะ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ในการประกอบพระราชกรณียกิจด้านการแพทย์และสาธารณสุขของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วันนี้คือหลักชัยและแสงประทีปส่องนำทางให้กองทัพบกประสานความร่วมมือกับทุกองค์กรเชื่อมร้อยพลังจิตอาสาพระราชทานร่วมแรงร่วมใจคนไทยทุกคนก้าวผ่านสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า อย่างปลอดภัยใต้ร่มพระบารมีพระบรมราชจักรีวงศ์
และถึงแม้เราจะยังไม่เห็นจุดสิ้นสุดของวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หากคนไทยและประเทศไทยเรามีองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์พระราชทานความช่วยเหลือต่างๆมากมายอย่างต่อเนื่องพระราชทานขวัญกำลังใจให้ทุกภาคส่วนและประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าได้ก้าวผ่านสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ไปได้ในที่สุดสวัสดีค่ะ